สามสอง สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Chinrichg สอง จี แล้วก็สแควร์ยูทูบเบอร์ ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
ใช่เลย
ทีม School Escape นะครับ ซึ่งเป็นเกมสำหรับเด็กเกรียนที่ไม่ชอบเรียนเหมือนผมนะครับ ตอนนี้นะเป็นเวลา เฮียเรียนบ่ายสองนะครับ กับครูที่น่าจะไม่ค่อยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นมาสเตอร์ โอเคนะครับ สังเกตนะครับว่าครูนิสัยไม่ดีนะครับ แล้วก็การบ้านนะครับ ก็คือตั้งแต่ทำตั้งแต่หน้าศูนย์ถึงหน้าที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับ
แล้วนะ เออ
เพราะนั้นเราหนีกันดีกว่าสแควร์
เอาดูเดี๋ยว
โอเคโอเคขั้นแรกคือ โอเค ไม่ ไม่ โอเค มึงไป
ไม่เร็ว
มึงกดให้กู โอเค โอเค เดี๋ยวกูจะเป็นสีเขียว ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ <laughs> โอเค รู้เลยว่า obby นี้กูไม่ work แน่ อะ โอเค มึง ไม่ใช่ มึง <laughs> โอเค โอเค แล้ว แล้วมึงก็เป็นสีเขียวให้กู โอ้นี่นี่ฉลาดครับ
โอเค
นี่เขาเรียกคนฉลาด โอเคป่ะ เนี่ยเราต้องทำงานเป็นทีมนะครับ ในการหนีออกจากที่นี่ อ๋อเนี่ย ไม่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  มึงต้องเดินออก ออกไปก่อน <laughs> เฮ้ย ต้องออกเออ
เฮ้ย หยุด โอเค
ไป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  อันนี้คืออะไร อ๋อ work together อ๋ออ๋อ
ยืนยืนอยู่ด้วยกัน
โอ้ย โอ้ไม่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 
เออ
เราต้องไปพร้อมกันใช่ไหมอย่างนี้
เออ
แล้วมันก็ต้องโดดมาเป็นเชือกไง
ใคร
เราติด เรามีความสัมพันธ์อันดีงามไป โอเค
เออ
เราไปด้วยกันไปด้วยกัน
โดด
โอเค แล้ว โอเค ไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ๊ะลบลบหลู่ Skibidi Toilet เหรอ
กูอัดคลิปอยู่ไอ้สัส
ใคร
โอเค ไปไปไป
เข้ามาทำไม
ไปต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยครู
เออ เฮ้ยเฮ้ยปีศาจ
ครูครูมา ครูมา ครูมา
ปีศาจ
<laughs> ปีศาจนะ ปีศาจ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ วิ่งหนี
อืม
กดปุ่มนะครับ
ปุ่ม
สแควร์ช่วยพูดเลยหน่อยสแควร์สแควร์
กดกดกด กดวิ่งวิ่งวิ่งสิ
เอาเอาเป็นไรอ่ะ
วิ่ง
โอเค โอเค ไม่ มึงต้องกด
อ่ะ
กูต้องกดฟ้า แล้วมึงก็วิ่ง เอา <laughs> ไม่ไม่
อ่ะ
คือ คือ คือกูเป็นอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ กูเป็นฟ้า โอเค โอเค กูเป็นฟ้าใช่ไหม อ่ะ อ๋อ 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 กูเข้าใจแล้ว อ่ะ เหยียบ เหยียบ มึงอะเหยียบกู <laughs> เอ้า
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่ มึงไปเป็นแดงสิ
เออ
โอเค เหยียบ
อย่างนี้ต้องได้ควาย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 
มึงเหยียบกูไม่ใช่เหยียบฟ้า
แบบรีบเกินรีบเกิน
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
กูว่าไม่ถึงอ่ะ
เอา มา
มึงอะเหยียบกู
เอามา
แล้วไป
โอ้ยอะไรเกมเนี่ย
<laughs> โอเค เอาเอางี้ดีกว่ามามึงเป็นฟ้ามึงดูมึงดูความสามารถของกูนะคะ
มาดูนะ
นี่นะครับมันมันยากตรงไหนมันยากตรงไหน
โอเค
เนี่ยก็แค่เนี้ย
เออ โอเค
มันยากไหมครับ
อย่างนี้ต้องได้ไป
ไม่ไม่ไม่ ไม่
อืม
แล้วมันจะให้กูขึ้นมึงกลับมึงกลับมาเริ่มใหม่กับกูเลย ฮะ
เออ
มึงมึงวิ่ง มึงวิ่งฝ่าสีแดงได้ไงน้อง อ่ะโอเค
เออไม่ยากกล
<laughs> มายากล โอเคโอเค สวยแล้วครับ
เออโอเค
โอเคไปไปไป
เออเพื่อคุณครูปีศาจ
<laughs> คุณครูปรีศาจมันยิบ โอเคเราต้องสองคนใช่ไหมเพื่อน นี่ไงเพนเบา
ใช่
แล้วไงต่อ
โยน
อ๋ออ๋อโยนโยนเข้าใจแล้ว โยนไป ดูความความแม่น
และ
โอเคมึงรอก่อนอ่ะโดนมึงอ่ะโดนหรือเปล่ามึงอ่ะโดนหรือเปล่า
ไอ้เกี้ยเราต้องโยนไปเรื่อยจนกว่าจะพร้อมกันอ่ะ โยนพร้อมกัน
เอาโอกูปวดหัวเอาโอเคโอเคตัวตัวสามสองหนึ่ง เออวิ่ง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 ของตูนวิ่งวิ่งวิ่งโอเค
อ่ะ เฮ้ย โอเค ต่อไปอะไรเนี่ย เอ่ม
ต่อไปโอ้มึงโอเค โอเคมึงกดไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
โอเค
โอเค
หรือโอเค
โอเค teamwork teamwork
อ่า
teamwork together โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้ม เออเออกดแล้วกดแล้วเกียอะไร
โอเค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 ต่อไปเราต้อง teamwork together นะครับ มาขึ้นมาเลยเพื่อน
เอ๊ะ
โอเค
ต้มส้ม
โอเค มาเลยเพื่อน เห็นไหมถ้าเรามีทีมเวิร์กเนี่ยงานก็จะสำเร็จลุล่วงนะครับเหมือนชีวิตจริงครับเราควรจะมีทีมเวิร์กกันไว้นะครับ
นะ
เห็นไหมครับงานก็สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายนะครับสีเหลือง
โอเคต่อ ต่อไป
โอเคสีเหลืองใช่ไหมเชฟพัชเชฟพัชชาร์ปโชบโอเค
เหลือง ก็ม่วง
เออเว้ยไม่ยากไม่ยากครับฟู่ไม่ยากครับฟู่ไม่ยากครับฟู่
มันมันไม่ยากแหละเพราะเราเล่นด้วยกันอ่ะแต่ถ้าเล่นกับคนอื่น
ใช่เพราะเราเล่นด้วยกันถ้าเกิดว่าเล่นกับคนอื่นก็คือคอแข็งทันทีอะ
เล่นกับคนอื่น
โอเคต่อไปกูโอเคโอเค
ไป
อันนี้คืออะไรรูปครูปีศาจ
สีสีเขียว
อ่ะ อ่ะ
เออ เนี่ย กดกดกด กดใหม่เอ้ยออกออก มันสลับกันมันสลับกัน
คือไงวะ
เองออกก่อนโอเค ออกก่อนสิเออโอเคกด
อ๋อ กู get ละ
ออก
กู get ละโอ้โหแม่ง
กด
สุดว่ะ
อ่ะ ไปได้ไหม
ไอ้เหี้ยเหมือน Star Wars โอเค ออก โอเค โอเค โอเคโอ้โซโอ้ เฮ้ยเหี้ยนี่แม่งสุดยอดเฮ้ย
อ่ะ
เรากำลังหนีออกนอกโรงเรียนแล้วทุกคนเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม เฮ้ย เออ
ยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยเฮ้ยเอาเอาไอ้อ้วนเอาไอ้อ้วนนี่เอามาเลยเอามาเลยโอ้โหโอ้ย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 
ยิงปืน โอ้ยกัมมี่
baby boss baby boss โอ้ยอะไรมึงไล่มึงโหกูบอกเลยกูมี
แบร์
super mega launcher สามร้อยเอา
อ้าว
เฮ้ย เครื่องบินส่วนตัว
พวกพวกรวยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
Escape
ไป
ใช่เราหนีอุ้ย
เอฟเค
bandage เอ้ยไม่ใช่แบท
เต็มมือ
bandage <laughs> โอ้เราหนีออกนอกแล้วนี่เป็นไงเห็นไหมเรารอด
เอ้ย
โอ้เย่โอ้เต้นโอ้
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เต้นเต้นเต้นก่อนเต้น
นี่เราเรามาของเทพเนี่ยของเทพ
ของเทพคืออะไรครับ อันนี้อะไรฮะ
ไปอะไปอะเงี้ย
อะไรอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
speed speed นั่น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  เฮ้ยโอ้ยมันมาได้มาได้นี่ไงนี่ไง
เงี้ยวเงี้ยว
มากูโดนกู hack map โดนกู hack map ไม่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 ใช่ไม่ใช่ นี่โหเจอกูเดินชมจันทร์
เอ้ยปัก โอ้
ว่าสามารถเดินชมจันทร์ได้ด้วยโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะอาบาซิ่งอาบาเดคัมมากพอแล้วสวัสดีไปแล้วครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
แดงไอ้เหี้ยเขาเป็นสีแดงใช่เหรอ เอาเขาเหี้ยเป็นสีแดงใช่เหรอ